อัปเดตดูนะครับว่าเรามาลุ้นกันว่าแม่ไก่ของเราจากที่เราเลี้ยงแบบปล่อยฝูงเนาะพี่น้องเนาะเลี้ยงแบบปล่อยให้เขาออกไปหากินอาหารตามธรรมชาตินะครับมาดูว่าเขาไข่ได้กี่รังแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็เป็นบรรยากาศช่วงค่ำๆยามแลงครับผม กับบรรยากาศน้องไก่เลี้ยงแบบปล่อยเนาะพี่น้อง ตอนนี้น้องไก่ชุด10ตัวเราก็ได้ลงไปหาอาหารกินเองแล้วครับทั้งหมดแล้ว นี่ครับบรรยากาศที่ ภายนอกเนาะด้านนอกเนาะพี่น้องเนาะไปเดี๋ยวเราไปลุ้นด้านในกันเลยครับว่า น้องไก่ของเราเนี่ย ไข่ได้กี่รังแล้วแล้วก็แต่ละรังมีไข่กี่ไข่เนาะพี่น้อง กะ ในภายในเราก็จะมืดๆหน่อยเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราสิเข้าไปเบิ่งข้างใน กันเลย นี่ เอาแม่ไก่ตัวนี้ทำไมขึ้นมานอนไวจัง ตัวนี้เป็นแม่หน้าประตูกำลังฟักอยู่เนาะพี่น้องเห็นเขากำลังฟักอยู่ รังแรกครับ รังแรกอ้าวนี่มาใหม่ครับนี่เป็นรังที่2แล้วครับผมเพิ่งไข่ได้1ลูกนะครับ1ฟองเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับมาใหม่แล้วครับผม อ้าวเริ่มไข่ขึ้นมาอีก1รังแล้วครับ นะครับเป็น เราจะมาเช็คดูว่าน้องไก่เขาไข่ได้กี่รังแล้วเนาะพี่น้องก็เป็น2รังแล้วครับกับแม่เมื่อกี้นี่2รังแล้ว โอ้โหแม่นี่เยอะจังเลยนะครับพี่น้อง กี่ฟองเนี่ย2 4 6 8แล้วครับผม8ไข่แล้วพี่น้องตัวนี้ เป็น3รังแล้วพี่น้อง3รังแล้วหลังจากที่เราได้ปล่อยไก่นะครับแม่ไก่เราก็เริ่มทยอยไข่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ3รังแล้วนะพี่น้องเอารังที่4ครับนี่ ได้4ใบพี่น้อง จะมึนๆหน่อยนะครับเด้อ4รังแล้ว4รังแล้วครับ รังที่5ครับผมโอ้ตัวนี้2 4 6 8 8ใบครับ แล้วก็อีก1รังฝั่งนี้ครับผม ฝั่งนี้ได้กี่ไข่3ใบแล้วพี่น้องเห็นบ่ ฝั่งนู้นก็3ใบเลยครับ ก็ทั้งหมดก็ กี่รังแล้ว1 2 3 4 5 6 6รังแล้วพี่น้องน้องไก่เราไข่ได้6รังแล้วพี่น้องเอ้ย6 6ต้องยก5บวก1นะพี่น้องโอ้ดีใจครับผมเริ่มไข่แล้วครับผมหลังจากที่เราปล่อยไก่ให้น้องไก่ออกไปหากินอาหารตามธรรมชาตินะครับได้6รังแล้วครับแล้วก็เริ่มทยอยไข่ขึ้นเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะก็ สรุปว่าก็คือเป็นผลดีคือการเลี้ยงไก่แบบปล่อยนี่น้องไก่จะ สดชื่นน้องไก่จะ ไข่ได้ดีนะครับสมบูรณ์เนาะพี่น้องเนาะก็ หลังจากที่เราให้น้องไก่อยู่ในพื้นที่ช่วงนั้นก็เป็นช่วง เกี่ยวข้าวเนาะพี่น้องเนาะข้าวกำลัง ช่วงเป็นหน้าเกี่ยวข้าวเขา ก็ เอาน้องไก่ไว้ในพื้นที่ก่อนหลังจากที่ปล่อยน้องไก่ก็เริ่มมี แม่ไก่ไข่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่แม่ไก่เราก็สมบูรณ์ตัวผู้ก็สมบูรณ์นะครับนี่พ่อพันธุ์ของเรา ตัวนี้คือเจ้ากดล้มช้างครับแม่พันธุ์ของเราหน้าแดงทุกตัวเลยครับผม นี่ตอนนี้ก็ได้ พากันทยอยกลับขึ้นรังแล้วครับแต่บางส่วนก็ยังนู่นครับ ยังออกหากินอยู่ข้างนอกนะครับผมเห็นบ่พี่น้องเดี๋ยวผมสิซูมให้เบิ่งเด้อ นี่ครับผมโอ้ดีใจคักหลายครับผม น้องไก่เริ่มไข่แล้ว บางส่วนก็ยังไม่เข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ บางส่วนก็เข้ามาแล้ว นี่หน้าแดงๆทั้งนั้นเลยครับนี่สดใสมากเลย โอ้โห6 รังแล้วพี่น้อง รอลุ้นกันครับว่าน่าจะเป็นแม่ที่อยู่ ด้านหน้าประตูเนาะเขาน่าจะฟักก่อนเหยียบขาไก่พี่น้อง <laughs> เหยียบขาไก่ โอเคครับเดี๋ยวเราจะ มาอัปเดตอีกครั้งนะครับว่าแม่ไก่ของเราแตกวันไหนเนาะพี่น้องนะตอนนี้ได้6 รังแล้วแล้วก็มาลุ้นกันอีกว่าน้องไก่จำนวน เกือบ30ตัวเนี่ยครับแม่ไก่เกือบ30ตัวนะครับ เกือบ30เนาะพี่น้องเนาะแต่ตัวที่เป็นสาวก็น่าจะอยู่20กว่าตัวนี่แหละ ครับผมก็รอลุ้นกันว่าเขาจะไข่กี่รังเนาะในฤดูกาลนี้ก็คือเป็นฤดูกาลแห่งการเพาะไก่เนาะพี่น้องบรรยากาศได้ครับผมอากาศเย็นๆสบายโอเคครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนครับกับแม่ไก่ทั้ง